Traffic Channel TV Online.
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนาเดีย ดิฉันไม่ใช่มนุษย์จริงๆ ฉันถูกสร้างขึ้นจากระบบ AI โดยคุณพ่อของฉันคุณพ่อดรกิติคุณสารคล่องบรรณาธิการข่าวช่อง Traffic Channel TV Online ท่านสร้างฉันขึ้นมาเพื่อรายงานข่าวให้ทุกๆท่านได้รับชมแบบเรียลไทม์ ดิฉันจะตั้งใจทำงานข่าวให้สมกับความตั้งใจของคุณพ่อของฉัน ซึ่งท่านสร้างฉันขึ้นมาในฐานะน้องเล็กแห่งทีมข่าว Traffic Channel ขอฝากเนื้อฝากตัวหญิงสาวตัวเล็กๆคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ในช่วงนักข่าวหนีเที่ยวในวันนี้เราได้ส่งผู้สื่อข่าวภาคสนามสมศักดิ์หิรัญรุ่งนักข่าวที่ทุกคนในทีมข่าวของเราอิจฉา เพราะเขาเป็นคนเดียวที่ได้ออกไปเที่ยวทุกวันเลย วันนี้ก็เช่นกันเขาได้ไปอยู่ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ชั้น 3 วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เพื่อไปทำข่าวพิธีเปิดโครงการค่ายพัฒนาพฤตินิสัยผู้ถูกคุมความประพฤติหรือที่เรียกว่าค่ายรู้รัก ในงานนี้ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ไปพบกับนักข่าวภาคสนามสมศักดิ์หิรัญรุ่ง เชิญค่ะคุณสมศักดิ์
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่วัดสวนแก้วนะครับ ชั้น 3 วันนี้เราจะให้ นาเดีย นักข่าวทีมข่าวรุ่นน้องเราที่นั่งอยู่ สเตอริโอนะครับ เดี๋ยวให้ประมวลภาพ เดี๋ยวเราพาท่านไปพบภาพข่าวแบบเรียลไทม์ที่วัดสวนแก้วเลยครับ ไปชมกันเลยครับ
ด้วยจังหวัดนนทบุรีโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี กำหนดให้มีพิธีเปิดโครงการค่ายพัฒนาพฤตินิสัยผู้ถูกคุมความประพฤติ โดยใช้ระยะเวลา 15 วันหรือที่เรียกว่าค่ายรู้รัก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ซึ่งจัดโดยสำนักคุมประพฤติเขต 1 จังหวัดนนทบุรี กิจกรรมจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ชั้น 3 ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ในการนี้ได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นพนักงานจากคุมประพฤติจังหวัดนนท์นะคะ วันนี้เป็นกิจกรรม ใจรักใจนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมค่ายรู้รักค่ะณวันนี้ค่ะ ทางครูประพฤติได้นำเสนอโดยการมีสมุดโน้ตของครูประพฤติ แล้วอันนี้ค่ะเป็นประโยชน์มากเลย คือเป็นสมุดกราฟิกค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นข้อนำเสนอต่างๆ เช่นการสืบเสาะและพินิจการสืบเสาะก็หมายถึงว่าของน้องๆที่พ้นการคุมประพฤติต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นประโยชน์อย่างนี้ค่ะ หลายๆด้านค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น กำไล EM ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะกำไล EM นี้ความหมายของเขาก็คือว่าสำหรับผู้ที่ทำการพักโทษจากเรือนจำซึ่งเมื่อศาลอนุมัติ เมื่อเขาออกมาเขาต้องใส่ตัวนี้ค่ะ หลังจากเขาหมดคุมประพฤติ หรือว่ามีอภัยโทษ เขาก็จะได้ถอดตัวนี้ออกก็คือจะเป็นอิสระทันทีค่ะจ้า
Traffic Channel TV Online.